ครับวันนี้จะไม่ได้นำการตั้งค่ากล้องหลังนะครับ ให้เม็ดกับ เครื่องนะครับ กรณีเรา ติดตั้งแล้ว กล้องหลังจะมีอาการลักษณะอย่างนี้นะครับ ให้เราเข้าไปตั้งค่าลูกเฟืองนะครับ จากนั้นให้มาที่ตั้งค่ารถยนต์ แล้วก็เลื่อนหาคำว่ากล้องกลับนะครับ ตอนนี้ก็คือ เราสามารถเลือกได้นะครับ ว่ากล้องของเราเป็นชนิดไหนนะครับ เป็นแบบไหนนะครับ มันจะมีความละเอียดบอกอยู่นะครับ เป็นแบบไหนชนิดไหน ถ้ากล้องทั่วไปก็จะเป็น CCD เนี่ยนะครับ ก็แตะเข้าไปที่ CCD เครื่องก็จะ บันทึก แล้วก็ติดขึ้นมาใหม่นะครับ นี่ก็คือมันเปลี่ยน กล้องแล้วนะครับ ลองเปิดดูนะครับ ภาพก็จะมาปกตินะครับ ครับผมครับ